ช็อก นาตาลี เกลโบวา พูดครั้งแรกหลังหย่าสามี ความรู้สึกหลังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว สวยไม่เปลี่ยน นาตาลี เกลโบวา อดีตนางงามจักรวาลมิสยูนิเวิร์ส สองพันห้า ล่าสุดมาอัปเดตชีวิตและเปิดใจพูดครั้งแรกในรายการ วูดดี้ เอฟ เอ็ม หลังแยกทางกับสามีนักธุรกิจ และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ตอนนี้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยอมรับสิ่งเป็นเรื่องยากที่สุดและเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ผมยังจำคุณในชุดว่ายน้ำและผมสีดำเข้มของคุณได้ช่วงที่ประกวด ใช่ผมสีดำและผิวซีด และดวงตาสีอ่อน ฉันว่าคุ้มกับตลาดเอเชียจริงๆ มันเป็นความบังเอิญที่น่ายินดี คุณมาเมืองไทยนานพอสมควรกี่ปีแล้ว เกือบ ยี่สิบ ปี คุณเข้าประกวดมิสยูนิเวิร์สที่จัดขึ้นในประเทศไทยเช่นเดียวกัน แล้วคุณก็ตัดสินใจเรียกที่นี่ว่าบ้านของคุณ ใช่ คุณจะรู้สึก ความรู้สึกนั้นไม่ได้พบกับใครสักคน และคุณแค่รู้ว่าจิตวิญญาณของคุณเชื่อมโยงกับคนนั้น ในทางใดทางหนึ่ง ก็รู้ทันว่ารักแรกพบหรืออะไรก็ตาม ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน เมื่อทามเมืองไทย ฉันก้าวลงจากเครื่องบิน มันรู้สึกเหมือนว่าจิตวิญญาณของฉันกำลังจะกลับบ้าน พวกเขา เรื่องคุณว่า น้องฟ้า เขาเรียกแบบนั้นเพราะคุณตาสีฟ้า น้องฟ้าตอนนี้เป็นพี่ฟ้าการเชื่อมต่อนี้ลึกซึ้งสำหรับฉันจริงๆ หลังจากฉันชนะแน่นอน ว่าฉันต้องกลับไปนิวยอร์กและใช้ชีวิตเป็นปีในฐานะมิสยูนิเวิร์สใน ทรัมป์อพาร์ตเมนต์ และฉันก็กลับมาครั้งแล้วครั้งเล่า หน้าที่บางอย่างและปรากฏตัวที่นี่